อุ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะเขาบอกว่าเหยื่อสุดท้ายเนี่ยมันจะหมานนะ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะและทริปนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้านพี่เอก AB Fishing นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปตีหน้าดินนะทุกคน <laughs> โอ้โหจะพาทุกคนไปตีหน้าดินอ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับผมก็ทริปนี้เนี่ยผมไม่มีชุดตีหน้าดินเลยนะหลายคนคอมเมนต์มาอยากให้ผมไปก็เดี๋ยวทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมายืมของพี่เอกไปก่อนแล้วถ้าติดใจไงเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนนะฮะของเยอะมากนี่นะครับพี่เอกกับผบ.นะครับผม
ค่ะ
มาอีกแล้วเจออาจารย์นุอีกแล้ว
เฝ้าเมีย
ก็เมียวันนี้บรรยากาศมันได้ครับมันอึมครึม
โอเค อ่ะพี่เอกแนะนำหน่อยวันนี้ตกยังไงดี
ถ้าจะเอาชัวร์ๆก็ตกขอดีดขอกระเทยขอที่ผมทำจำหน่ายเลยเดี๋ยวเอาไปลองเลยนี่เดี๋ยวเอาขอกระเทยไปดีกว่านี่ให้อาจารย์นุไปลอง
อ๋ออันนี้
นี่
คือเรียกว่าขอกระเทยเหรอ
ขอกระเทยครับตั้งชื่อเองนะครับ
อีตอแหล ฮะ มึงด่ากูเหรอ
นะครับ
อ๋อขอกระเทย
ได้ตัวแน่นอน
อาจารย์
แต่ปลาใหญ่กิน50-50 นะ
เอาแล้วมันต่างกับไอ้ตะกร้อยังไง
ก็ตัวนี้มันเป็นสายเอ็นมัดนะครับเนี่ยสายเอ็นแล้วก็จะมีสายหลีดผ้าตรงคอท้ายเดี๋ยวต้องไปดู
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นไอ้หน้าดินอ่ะมันจะเป็นสาย PE ใช่ไหม
หน้าดินปกติของคนอื่นมันจะเป็นสาย PE หมดนะอันนี้ผมใช้สายเอ็นสายเอ็น4ขออันนี้มันจะมี5ขอแล้วก็คอท้ายนะมันจะเป็นสาย
อ๋อ
PE คอเดียวข้างๆจะเป็นสายเอ็นปลามันจะกินดีมากติดดีมากตอดเป็นติดดมดมก็ติด
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูคันหน้าดินพี่เอกนะอ่ะ 3 คันนะครับ
จานุ สามคันอ่ะมา
โอเค
สามคันพอไหม
อ๋ออันนี้กี่ฟุตฮะ
มีเต็มเลยเอากี่คันก็ได้
ไม่ใช่อันนี้กี่ฟุต
อันนี้9 ฟุต
9 ฟุต
ประมาณนี้
โอเคจัดไปเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับทุกคน
วันนี้ใส่อีก
วันนี้สูตรใหม่ทุกคนเป็นสูตรเหยื่อตกปลาเก็ดสูตรพิเศษกับเหยื่อหมัก AB นะคลิปที่แล้วเราใช้ตัวนี้แยมโลนะทุกคนได้ปลาเป็น100 กว่าตัว
เยี่ยม
โอเคเดี๋ยวทริปนี้เป็นหน้าดินนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างเลยนะครับผมมีน้าท่านหนึ่งรออยู่ที่นู่นแล้วครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงอ่างแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการขนของก่อนนะฮะหมาอยู่ด้านหลังเห็นไหม โอเคมาถึงหมายแล้วครับมี แอปปิกอยู่นี่อยู่แล้วนะครับนี่
สวัสดีครับ
ดูป่าแอปปิกดูป่าแอปปิก ดูทุกคน โอ้โห โอเคเดี๋ยวเตรียมของกันร้อนมากวันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะทุกคน
โอ้เอาสองโอ้ไม่ตื่นมีไปวะ
มาเอาสายเก่าออกก่อนมีวิธีเอาออกเร็วๆกับไอปิกสายในลอกอ่ะมีวิธีเอาออกแบบเร็วๆอ่ะเอียนอ่ะ
ขว้างเลยเหรอ
เฮ้ยไอปิกโอ้กว่าจะหมดทุกคนเหลืออีกนิดนึงลอกเบอร์อะไรวะเนี่ย 3,000 โอ้โหแม่เจ้าทีมนี้ก็สบายชิวๆนะผมจะแบบปูที่นอนตรงนี้แล้วก็หลับเฝ้าเบ็ดทีมนี้ไม่ค่อยสบาย หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสาย12ปอนด์ของจิดามณีนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยทุกคนคือผมได้ยินเหมือนเสียงปลากินนะ รอยโหลอกเบอร์ 3,000 กินสายเยอะมาก โหยังเหลืออีกเยอะเลยอันนี้ผมใช้มานานมากแล้วนะทุกคนเห็นไหมยังเหลือเยอะเลยนะฮะ โอ้ my god โช นี่ทุกคนเห็นไหม สวยงาม นี่แม่เขามาเก็บเงินกันตั้งไหนแม่
อันกำ10 บาท20 บาท
ขอบคุณครับเนี่ยนะฮะก็เป็นค่าบริการอ่างนะทุกคนเขาก็เก็บขยะดูแลสถานที่นะฮะโอเคเดี๋ยว ผสมอาหารก่อน เหยื่อหมัก AB แล้วก็ตกปลาเก็ตสูตรพิเศษนะ เหยื่อหมัก
นี่โคตรหลายหน้าวะ
ขอกระเทยของพี่เอก เบอร์5หันไอ้ปั้นมันยังมนต้มลุมจะดีวะ ขอท้ายใส่เม็ดโฟมไว้ตึ้ง
แต่คิดแล้วกันเนี่ย
อย่า เปลี่ยนที่นอน เดี๋ยวครับ ร้อนๆแบบนี้นะทุกคนขายของหน่อยถ้าบับใหม่เห็นเหรอ สวยไหมสวยไหม สุดยอดจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจ PAD นะฮะ โอ้โหเนนเบอร์
Run.
ปลาใหญ่ แตกแล้วเว้ย ปลาสร้อยมาแล้วจ้าแต้มแรกปลาสร้อยขอดีดคือแบบนี้แหละทุกคนเห็นไหม มันจะไม่เข้าปากนะมันจะเข้าไปเรื่อย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเงียบไปเลย ฝน เฮ้ย ฝนตกทุกคน ชิวเกินฝนตกครับเดี๋ยวเซ็งเลยเดี๋ยวจัดที่นอนก่อนนะฮะฝนตกโอ้โหฮาเลมพังหมด ฝนตก ได้หล่นแน่เนาะ
กินแน่
อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักเหมือนกันนะเนี่ย
เบอร์เหรอ
อะไรเนี่ย
สร้อย
สร้อยอีกแล้วเฮ้ยเย่ปลาสร้อยตัวที่สองทุกคน
ใกล้หน่อย
โอ้ นินอีกแล้ว โอ้
อย่างนู้
เอ้า อะไรวะ มืดมาเลยครับทุกคน สบายแล้วตอนนี้หน้าดินก็ยังเงียบๆอยู่นะเป็นไปตามคาดการณ์ก้อนนี้ก้อนใหญ่ด้วยทุกคน ฟังเสียง เมนูพี่พิก โอเคตอนนี้ก็เหลือผมอยู่คนเดียวแล้วนะทุกคนพี่ปิ๊กกลับไปก่อนนะฮะมีธุระก็เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าผมจะได้หุยคนเดียวหรือเปล่าลองดูก็อาจจะเขินๆหน่อยนะหน้าดินอ่ะไม่ค่อยได้ตกเท่าไหร่ โอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหน้าดินที่ทุกคนขอมาเนี่ยผมจะได้เยอะปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ บรรยากาศตอนนี้ฮะทุกคนชิลมาก เหลืออยู่คนเดียวตอนนี้ก็ นอนชิลๆไปครับทริปนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนกับทุกคนนะมีคอมเมนต์อยากให้ผมมาตกหน้าดินนะก็มาจัดให้นะฮะได้ปลาสร้อยไป2ตัวนะก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าจะมีปลายี่สกปลานวลจันทร์ไซส์ใหญ่ๆให้ผมได้เยอะให้ได้มันหรือเปล่าเอาใจช่วยผมด้วยนะฮะทุกคน อุ้ย อุ้ย โอ้ โหไม่ติดได้ไงวะ What? หวาน <laughs> ปลาสร้อยโอ้โหไซส์งามอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โห ดึงขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อเหรอ
เจ้าลุงจะบอกกัน
เพราะไอตัวที่สองนั่นมันเป็นกันตีไงใช่ไหม เดี๋ยวโทรกลับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไร โหสร้อยอีกแล้ว สร้อย มันตั้งที่ตู้ไม้กั้นได้ มันตั้งที่ตู้ไม้กั้นได้เนี่ย เวลาคุยโทรศัพท์นี่นะมันปลามันชอบกินมากเลยนะใครเป็นมากบ้างนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ โอเคทุกคนตอนนี้เวลา5 โมงแล้วนะเดี๋ยวเหยื่อสุดท้ายนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะเขาบอกว่าเหยื่อสุดท้ายเนี่ยมันจะหมานนะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากเลยนะแล้วก็ผมไม่สบายด้วยนะทุกคนฟังเสียงนะฟังเสียงผมไม่ค่อยสบายอะทุกคนแล้วก็วันนี้เจอฝนหนักมากตอนนี้หน้าดินก็ยังไม่มีอาการสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลุ้นดูเหยื่อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันจะหมานนะอาจจะมีปลาใหญ่เข้ามาดึงนะฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะทุกคนก็สำหรับคอมเมนต์ที่อยากให้ผมมาหน้าดินนะผมก็มาจัดให้แล้วนะฮะวันนี้ก็ผมมีเวลานิดหน่อยนะก็พอได้สนุกนะฮะแล้วก็ได้มาตกคนเดียวอยู่คนเดียวตอนนี้เนาะท่ามกลางสายฝนนะรู้สึกเหมือน14อีกครั้งนะฮะก็รู้สึกเหมือนกลับไปโสดอะรู้สึกเหมือนผมเป็นคนโสดอะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะแต่ก็อย่าลืมนะทุกคนผ้าบัฟใหม่นะฮะผมเดี๋ยวจะวางขายถูกๆให้ทุกคนได้ใช้นะมันเป็นผ้าเม็ดข้าวสารนะเป็นผ้าอย่างดีนะครับนี่ ลายเข้ากันมากทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายให้ครอบครัวพวกเราได้ใช้กันนะฮะถ้าใครกลัวแดดเรามีผ้าบัฟ โอเคก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมจะสู้จนถึงที่สุดเนาะทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยแล้วก็ขอบคุณที่อยู่มาถึงตอนนี้นะฝนตกหนักมากไปไหนไม่ได้จริงๆ
แต่แดเนียลไม่พูดอะไร
โอ้โหทุกคน โอ้โหฟ้าหลังฝนไม่โคตรสวยแล้วว่ะ ทุกคนดูดิ โอ้โหสุดยอด โอ้โหฟ้าหลังฝนสวยจริงๆฮะ แต่ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะทุกคน
เปล่า จนทำให้เขารู้ว่าหญิงสาวคนนี้ก็ยังไม่ใช่คนที่เขาตาม หา
หุ้ย ปลาสร้อย ฟ้าหลังฝน ฮ่า เหยื่อสุดท้ายไม่มีอยู่จริงทุกคน โอเคทุกคนก็ทริปวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่วันนี้ผมไม่สบายนะเหนื่อยมากก็ขอโทษด้วยที่ไม่เจอปลาใหญ่เลยเดี๋ยวดูปลารวมกันก่อนทุกคน ปลามันลอดออกกระชังไปหมดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมปลาสร้อยมันจะลอดออกกระชังไปหมดเลย เนี่ยประมาณเนี้ย นะฮะก็ลวดปล่อยไปเลย โอเค ลาไปด้วยบทเพลงนี้นะครับผมบทเพลงสุดคลาสสิกของพวกเรานะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน